ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่51เหนือระดับขั้นเทวะซือทูหนานก็มองวังหลินและตอบว่า ขอบเขตเหนือขั้นเทวะไม่ใช่สิ่งที่เซียนส่วนใหญ่รู้กัน ก็เพราะมีคนน้อยมากไปถึงขอบเขตเหล่านั้นขั้นเทวะเป็นจุดยอดและในเวลาเดียวกันมันก็เป็นประตูบานหนึ่ง เซียนส่วนใหญ่หยุดที่ประตูบานนี้ไม่อาจบ่มเพาะต่อไปได้ก่อนอายุขัยจะจบสิ้น ทว่าเมื่อทะลวงผ่านธรณีประตู และผ่านเข้าไปยังขอบเขตถัดไปอายุขัยของเจ้าจะเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว แม้ว่าจะไม่ได้นานเท่าฟ้าดินแต่เพิ่มขึ้นมากมาย ข้าได้รับความเข้าใจบางส่วนของขอบเขตต่อไป ก่อนจะหนีเข้าไปยังลูกปัด นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ข้าสามารถรอดชีวิตมาหลายหมื่นปีได้ แต่ไม่ได้หมายความว่า ชีวิตของข้าจะเป็นอมตะ หากเวลาของข้ามาถึง และข้ายังไม่อาจทะลวงขอบเขตได้ ข้าก็ยังต้องตายอยู่ดี ไม่ใช่ว่าไม่มีใครเลยที่สามารถหลีกหนีวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่ของสวรรค์ได้ แต่ส่วนใหญ่เป็นเซียนระดับต่ำซึ่งยากเกินไปกว่าจะบรรลุขั้นเทวะ ให้หลีกพ้นวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่ วัฏจักรนี้ให้กำเนิดพลังอำนาจที่แตกต่างกันจำนวนมากขึ้นอยู่กับระดับบ่มเพาะของเราเซียน นี่เป็นเหตุผลที่ทำไมข้าถึงบอกว่าเซียนระดับต่ำ มีเวลามากในการหลีกเลี่ยงวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่โดยการช่วยเหลือจากเซียนระดับสูง วังหลินก็เข้าใจเขานึกถึงตอนที่ช่วยหลีมู่หวานหลบให้พ้นผู้ส่งสารแห่งสวรรค์ซือทูหนานก็สูดหายใจถัดจากขั้นเทวะ เป็นสามขอบเขตทลายสวรรค์ สามขอบเขตทลายสวรรค์คืออะไรกัน ใช่แล้วสู่สคุรุ่นแรก เย่หวูโหยบอกข้าเรื่องสามขอบเขตของเซียนอมตะหลังจากที่ได้รับรางวัลจากสมาพันธ์เซียน หากเขาไม่บอกข้าก็คงไม่รู้จนกว่าข้าจะกลายเป็นซูซาคุคนต่อไป ขอบเขตแรกคือส่องสวรรค์ ขอบเขตสองคือชำระสวรรค์และขอบเขตที่สามคือทลายสวรรค์ วังหลินเองเนี่ยก็ถามว่า หลังจากสามขอบเขตทลายสวรรค์เราหรือนั่นคือจุดสูงสุดแล้ว สื่อทูนานก็ส่ายหน้ามันจะง่ายได้ยังไงสามขอบเขตทลายสวรรค์นับเป็นก้าวที่สองของเราเซียน อย่างไรก็ตามคนที่อยู่สามขอบเขตทลายสวรรค์ถือได้ว่ามีอำนาจในสมาพันธ์เซียนมีน้อยคนจะก่อกวนพวกเขาได้มีข่าวหรือว่าพวกตาเฒ่าในสมาพันธ์เซียนสามารถทะลวงผ่านขอบเขตทำลายสวรรค์ไปแล้ววังหลินถามต่อว่าท่านเป็นขั้นส่องสวรรค์ใช่ไหม สื่อทูนายก็ยิ้ม มันจะง่ายขนาดนั้นได้ยังไง มีสองด่านกั้นระหว่างขั้นเทวะ และการกลายเป็นขั้นส่องสวรรค์ ซึ่งก็คือขั้นชำระหยินหยาง ขั้นชำระหยินหยางเกี่ยวพันกับการเปลี่ยนแปลงในเขตแดน มันไม่เหมือนกับการเปลี่ยนแปลงจากนามธรรมไปเป็นรูปธรรม แต่กลับลึกซึ้งยิ่งกว่า ข้าไม่สามารถอธิบายได้มากนัก แต่หลังจากเขตแดนของเจ้าผ่านขั้นชำระหยินหยาง เจ้าจะกลายเป็นขั้นส่องสวรรค์ ก่อนที่ข้าจะถูกบังคับให้ซ่อนตัว ข้าสัมผัสกับชายขอบขั้นชำระหยินหยาง แม้ข้าจะไม่สามารถฝึกฝนขณะจองจำ ความเข้าใจขอบเขตของข้าได้เพิ่มขึ้น ข้าจึงเสร็จสิ้นการชำระหยินไป เมื่อข้าผ่านขั้นหยาง ข้าต้องหาสถานที่เพื่อปิดด่านฝึกตน ให้กลายเป็นขั้นส่องสวรรค์วังหลินเลยถามต่อว่า เช่นนั้นจูเฉียนจื้อระดับบ่มเพาะอะไร เขาต้องผ่านขั้นชำระหยินหยางก่อน เข้าขั้นส่องสวรรค์ใช่ไหม ซือทูนานพูดว่า ขั้นเทวะระดับปลายเท่านั้น ไม่ต้องคิดว่ามันจะกลายเป็นขั้นส่องสวรรค์ ข้ากลัวว่าการบรรลุด่านชำระหยินหยาง ยังไม่มีคุณสมบัติพอด้วยซ้ำไป อย่างไรก็ตาม ข้าถือว่าเป็นขั้นเทวะที่พิเศษมาก แม้จะยังอ่อนแอกว่าขั้นชำระหยินหยาง ก็ยังไม่ใช่คนที่เซียนระดับเทวะระดับปลายจะได้เปรียบเขาได้ วังหลินเลยบอกว่าผนึกซูซาคุจากสมาพันธ์เซียน ซือทูนานพูดใช่ เขามีฐานะเป็นเซียนขั้นเทวะ และถือได้ว่าเป็นขั้นเทวะแนวหน้า เพราะควบคุมวิชาพิเศษจากสมาพันธ์เซียนได้ เย่หวูโหยเนี่ยได้รับวิชาแข็งแกร่ง หลังจากกลับมาจากสมาพันธ์เซียน ซึ่งเรียกขานกันว่าผนึกซูซาคุ หากไม่นับความจริงข้อหนึ่งที่มันกินพลังชีวิตทุกครั้งที่ใช้งาน ก็ถือว่าทรงพลังและอัศจรรย์อย่างยิ่ง ยากมากจะต่อกรกับซูซาคุรุ่นปัจจุบัน เว้นเสียแต่จะมีเซียนขั้นเทวะที่ผ่านด่านชำระหยินหยางแล้วเท่านั้น แต่ว่าวิชาที่สมาพันธ์เซียนให้มาต่างถูกจัดอันดับเป็นเหมือนสมบัติสวรรค์ ผนึกซูซาคุเป็นเพียงวิชาคุณภาพต่ำ แต่ยังเพิ่มพลังให้กับคนที่ถือครองตำแหน่งนั้นได้ น่าเสียดายที่ผนึกซูซาคุสามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียว เมื่อควบคุมผนึกดาวเซียน เมื่อควบคุมทั้งสองแล้วความแข็งแกร่งจะเพิ่มขึ้นมากมาย วิชาซูซาคุที่แต่ละรุ่นเรียนคือสิ่งที่ซูซาคุรุ่นแรกศึกษาจากผนึกซูซาคุ ไม่เพียงแต่ผนึกซูซาคุจะช่วยเพิ่มความเร็วในการบ่มเพาะ แต่เมื่อมีผนึกดาวเซียนช่วยด้วยจะทำให้สอดคล้องระหว่างเจ้าและผนึกจนบรรลุความแข็งแกร่งของเซียนขั้นเทวะได้เร็วยิ่งขึ้น วังหลินเลยเอ่ยถามต่อว่าท่านกล่าวก่อนหน้านี้ว่าสมบัติสวรรค์แบ่งออกเป็นหลายระดับด้วยใช่ไหม แน่นอนอยู่แล้ว สมบัติสวรรค์ต้องการพลังปานสวรรค์เพื่อใช้งานได้แบ่งออกเป็นระดับต่ำกลางและสูง อีกทั้งมีข่าวลือว่าสมบัติสวรรค์ที่เหนือขึ้นไปอีกหนึ่งระดับแข็งแกร่งมากและต้องเป็นขั้นทลายสวรรค์เป็นอย่างน้อยถึงใช้มันได้ ข้าคิดว่า ลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าเป็นสมบัติแบบนั้น วังหลินก็สัมผัสหน้าผากตัวเองนำกระบี่สวรรค์ออกมาตรวจสอบได้ไหมว่ากระบี่นี้ระดับอะไร หลังเห็นกระบี่สื่อทูหนานเนี่ยก็โบกมือ สื่อทูหนานถือกระบี่ไว้สัมผัสด้วยแขนข้างซ้ายและวิเคราะห์ วังหลินก็สงบ เขาเชื่อใจสื่อทูหนานมาก ไม่เช่นนั้นคงไม่ให้ตรวจสอบหลังจากนั้นไม่นานสื่อทูหนานก็ลืมตาเขาเติมพลังปานสวรรค์ใส่ไปจนเต็ม แสงก็สว่างขึ้น สื่อทูหนานบอกว่ากระบี่ดีเขากวัดแกว่งเล็กน้อยก็เกิดพลังเกิดเสียงดังตุ้มตามจากนั้นมีรอยแยกปรากฏ ลมหนาวอันโหดร้ายปรากฏจากรอยแยกนั้นในพริบตา กระบี่ดี เจ้าได้กระบี่นี้มาจากไหนดินแดนสวรรค์มันเป็นของสหายเก่าคนหนึ่งนี่คือสมบัติสวรรค์ระดับกลางน่าเสียดายที่วิญญาณกระบี่ข้างในไม่อาจหลอมเข้ากับกระบี่ได้อย่างสมบูรณ์ พลังของมันจึงถูกจำกัดนอกจากนี้มันไม่ควรมีแค่เล่มเดียวข้ารู้สึกถึงบางสิ่งขาดหายไปตอนที่กวัดแกว่งมันมันควรจะมีถึง4เล่ม เมื่อทั้งหมดรวมเข้าด้วยกันจะกลายเป็นสมบัติสวรรค์ระดับสูงน่าเสียดายนะเมื่อสมบัติสวรรค์มาถึงระดับกลางมันต้องมีสัญลักษณ์วิญญาณซึ่งไม่ใช่สิ่งเดียวกับดวงวิญญาณแต่เป็นวิชาหนึ่งที่ใช้กับสมบัติหากไร้มันแล้วเราไม่สามารถกระตุ้นพลังเต็มที่ได้ กระบี่เยี่ยมทีเดียว สมบัติสวรรค์ระดับกลางหรือเขาคาดหวังว่าให้เป็นระดับสูงสื่อทูนานบอกว่าอะไรหรือสมบัติสวรรค์ระดับกลางไม่พอสำหรับเจ้าหรือทั้งจักรวาลไม่ได้มีสมบัติสวรรค์ระดับกลางมากมายนัก เราเซียนสามารถหลอมขึ้นให้เป็นสมบัติสวรรค์ระดับต่ำเท่านั้น ส่วนใหญ่แล้วระดับกลางทั้งหมดตอนนี้มาจากยุคก่อนสวรรค์ล่มสลายแทบทั้งหมด สมบัติสวรรค์จำนวนมากที่เราเซียนมีต่างเป็นระดับต่ำ มีน้อยนิดที่เป็นระดับกลางเมื่อเจ้าออกไปจากที่นี่เจ้าจะได้รู้ว่าสมบัติสวรรค์ระดับกลางหายากแค่ไหน เพียงชิ้นเดียวเพียงพอจะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งสงครามได้ ใบหน้าวังรินเปลี่ยนไปเขาคิดถึงตอนที่อยู่ในดินแดนสวรรค์แล้วเห็นกระบี่เซียนหลิงเทียนโหและคนอื่น ต่อสู้กันเพื่อกระบี่สวรรค์ราวกับคนบ้า แน่นอนว่าระดับของคนเหล่านั้นอย่างน้อยก็ขั้นเทวะ คำพูดของซื่อทูหนานกล่าวได้ถูกต้อง กระบี่สวรรค์ระดับกลางเป็นของหายาก แต่ระดับสูงหายากยิ่งกว่า ข้าฝึกเซียนมานานและเดินทางไปหลายดาวเซียนแต่กลับไม่เคยเจอสมบัติสวรรค์ระดับสูงสักชิ้น เจ้าโชคดีจริงๆเจ้าหนูสื่อทูหนานถามต่อว่าเจ้ามีวิชาของกระบี่เล่มนี้ไหม วังรินก็คิดข้ามีเบาะแสบางอย่างแต่น่าเสียดายที่ไม่อาจค้นหามันได้ งั้นเราให้ข้าฟังแล้วกัน หลายสิ่งหลายอย่างในอดีตจำเป็นต้องนำกลับมา ซือทูหนานก็ยิ้ม ขอกระบี่เล่มนี้ให้ข้าได้ไหม ท่านจริงจังใช่ไหมเนี่ย ซือทูหนานก็ลังเล ช่างเถิด หากเป็นของคนอื่นข้าก็แค่ขโมยมา แต่หากมันเป็นของเจ้าข้ารู้สึกว่ามันน่าอายเกินไป วังหลินก็ยิ้ม กระบี่เล่มนี้ไม่ใช่ของข้า ไม่เช่นนั้นการให้ท่านคงเป็นเรื่องง่าย ซือทูหนานบอกว่า ถ้าหากไม่ใช่ว่ากระเป๋าข้าหายไป และข้าไม่มีอะไรอยู่เลยตอนนี้ ข้าคงไม่สนมันหรอก ข้ามีสมบัติสวรรค์ระดับต่ำ2 ชิ้นอยู่แล้ว ดวงตาหวังหลินสว่างขึ้น จู้เฉียนจื้อมีสมบัติสวรรค์มากมายนัก ไม่เพียงแต่สมบัติสวรรค์ของจู้เฉียนจื้อทั้งหมดจะเป็นระดับต่ำ พวกนั้นต่างก็เป็นซูซาคุรุ่นแรกรวบรวมทั้งหมด ข้ารู้สึกละอายเกินไปที่จะขโมยมา ซือถูท่านคิดว่าสมบัติชิ้นนี้อยู่ระดับใด หวังหลินตบกระเป๋า กับดักอสูรปรากฏ เขาโยนกับดักอสูรทำให้ราชรถสังหารเทพปรากฏ ดวงวิญญาณของราชรถรีบปรากฏออกมา พร้อมดวงตาดุร้าย ซือทูหนานตกใจ เมื่อเห็นราชรถ แต่จากนั้นดวงตาก็เป็นประกาย ซือทูหนานก็มองราชรถสังหารเทพ สมบัติสวรรค์ แม้ว่ามันเป็นสมบัติสวรรค์ระดับต่ำ แต่เป็นหนึ่งในสมบัติที่แข็งแกร่งสุดในหมู่ระดับต่ำกันเอง มันใกล้จะระดับกลางแล้ว เจ้าหนู เจ้ามีของดีในมือมากมายขนาดนี้ได้ยังไง หากอสูรวิญญาณตัวนี้แข็งแกร่งขึ้นอีกเล็กน้อย มันจะยกระดับเป็นสมบัติสวรรค์ระดับกลาง ระดับต่ำหรือ เขามีราชรถสังหารเทพอยู่3 คัน และตัวนี้เป็นตัวที่เล็กสุด อีก2ตัวแข็งแกร่งกว่า โดยเฉพาะตัวสุดท้าย ข้าเคยเห็นบันทึกโบราณมาบ้าง เรื่องสมบัติสวรรค์ที่ใช้อสูรวิญญาณ ของพวกนี้สามารถผลิตขึ้นได้ในดินแดนสวรรค์เท่านั้น และหลังจากดินแดนสวรรค์ล่มสลาย สมบัติเหล่านี้แทบสูญสิ้นไปหมด น่าเสียดายนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสมบัติระดับต่ำ แต่กลับต้องใช้วิชาพิเศษเพื่อเรียกใช้งาน มันเช่นเดียวกับสมบัติระดับกลาง การฝืนใช้มัน จะไม่อาจปลดปล่อยพลังเต็มที่ได้ น่าเสียดาย เขาชื่นชมหวังหลินจากใจ แม้ระดับบ่มเพาะของเจ้าเด็กคนนี้จะไม่สูง เขาแน่ใจว่ามีสมบัติค่อนข้างน้อย ตอนที่เขามีระดับเท่าหวังหลิน ยังไม่มีแม้แต่สมบัติสวรรค์สักชิ้น หวังหลินมองซือทูหนาน เขานำหินหยกชิ้นหนึ่งออกมา หลังบันทึกข้อมูล เขาก็โยนให้ซือทูหนาน ดูสิ ซือทูหนานเนี่ยก็รับไว้และตรวจสอบ นี่มัน วิชาสำหรับควบคุมสมบัติชิ้นนี้ ใช่แล้ว การใช้วิชานี้ทำให้ท่านควบคุมราชรถสังหารเทพได้ ข้ายังได้สัญญาที่ถูกผู้สร้างทิ้งเอาไว้ด้วย หวังหลินก็พยักหน้า ซือทูหนานก็เก็บหินหยก เจ้าวางแผนจะให้ราชรถสังหารเทพคันนี้กับข้าหรือ หวังหลินสร้างผนึก และชี้ไปที่ราชรถลำแสงสีดำสายหนึ่งลอยออกมา ทำไมข้าจะไม่ยกมันให้กับท่านล่ะ หวังหลินคว้ากับดักอสูรและเก็บกลับไป ซือทูหนานกำลังจะไปแก้แค้น หากเขาไม่มีสมบัติชิ้นใด วังหลินคงกังวลเรื่องของเขา จึงตัดสินใจ ยกราชรถให้กับซือทูหนาน ด้วยร่างใหม่ของซือทูหนานและราชรถคันนี้ ภารกิจล้างแค้นจะราบรื่นมาก เมื่อกับดักอสูรไม่ได้ถูกควบคุม อสูรวิญญาณจึงร้องคำราม และหมุนรอบราชรถเตรียมตัวหลบหนีซือทูหนานก็หัวเราะ อย่าวิ่งสิ มาเล่นกับข้าก่อน กองกำลังทั้งสี่ของเผ่าละทิ้งอมตะได้ปกคลุมเหนือน่านฟ้าทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออกและทิศตะวันตกของทวีปซูซาคุ เมื่อเอ่ยจบ เขาก็เริ่มเคลื่อนไหวไปพร้อมกับก้อนเมฆ เป้าหมายคือใจกลางแคว้นซูซาคุ เวลาเดียวกัน อีก3กองทัพของเผ่าละทิ้งอมตะ ต่างเริ่มโจมตีครั้งสุดท้าย บนแคว้นซูซาคุ ต้นไม้แห่งการเกิดใหม่ขนาดใหญ่ทั้งสองต้น บนทวีปเริ่มเปล่งแสง จากนั้นวิญญาณบรรพชนส่องสว่างสองดวงเดินออกมา วิญญาณบรรพชนทั้งคู่ต่างมีต้นไม้10ใบไม้ จังหวะนี้ทั้งสองปรากฏ มุ่งหน้าไปหาแคว้นซูซาคุ ทางฝ่ายแคว้นซูซาคุแนวป้องกันทั้งสี่ก็ถูกบังคับให้ล่าถอย นี่คือสงครามขนาดยักษ์ ทั้งทวีปซูซาคุจึงสั่นสะเทือนไปด้วยมนต์คาถานับไม่ถ้วน จูเฉียนจือยืนอยู่บนยอดภูเขาซูซาคุ เสื้อคลุมสีแดงโบกสะบัด เขายืนอยู่ที่นี่โดยไม่มีการเคลื่อนไหว ชูหยุนเฟยจากไปแล้ว บรรพชนขั้นเทวะจากสำนักทลายปัตตภีกับเลือกปิดด่านฝึกตนเพื่อซ่อนตัว ตอนนี้เหลือเพียงแค่เซียนขั้นเทวะในซูซาคุคนเดียว คือจูเฉียนจือ ร่างของเขาแฝงด้วยความเศร้าและความโดดเดี่ยว แต่ยิ่งไปกว่านั้นกลับมีความบ้าคลั่งเหล่าเซียนของดาวซูซาคุ ข้าเป็นซูซาคุคนปัจจุบัน พวกเจ้าทั้งหมดไม่จำเป็นต้องป้องกัน ปล่อยให้เผ่าละทิ้งอมตะเข้ามา เฉียนเฟิง ริวเหมย พวกเจ้าทั้งสองจงมาที่นี่ เราเซียนทั้งหมดที่กำลังป้องกันต่างถอนหายใจเมื่อได้ยินแบบนั้น และหนีกระจัดกระจาย เมื่อไม่มีเราเซียนหยุดพวกเขา กองทัพทั้งสี่ของแต่ละเผ่า ก็มุ่งหน้าเข้าสู่ใจกลางซูซาคุ หากมองจากเบื้องบนจะเห็นว่าทวีปซูซาคุปกคลุมด้วยก้อนเมฆที่หนาแน่น จูเฉียนจือได้เอ่ยว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกตัดสินวันนี้ หลังจากนั้นไม่นาน สองร่างก็ลอยออกมา ทั้งสองคือเฉียนเฟิงและหลิวเหมย เฉียนเฟิงสวมชุดดำดวงตาเป็นประกายชั่วร้าย เขามองจูเฉียนจือหลิวเหมยก็ยังคงสวยงาม นางสวมชุดผ้าไหมสีขาว นางกลับเงียบ แคว้นซูซาคุไม่อาจปัดเป่าเผ่าละทิ้งอมตะออกไปได้ เฉียนเฟิงหลิวเหมย วันนี้ไม่ว่าเจ้าจะอยู่หรือตายก็ขึ้นอยู่กับโชคแล้ว ก้อนเมฆเข้ามาใกล้ราวกับคลื่นสึนามิ ก้อนเมฆทางทิศตะวันออกมีเพียงคนเดียว ชายวัยกลางคนสวมผ้าคลุมหน้า ภาพรักราวกับผู้รอบรู้ จูเฉียนจื้อข้าคือบรรพชนระดับ5ของเผ่าราทิ้งอมตะ อีกคนหนึ่งเดินออกมาจากก้อนเมฆเขายังดูเยาว์วัย และทั้งร่างปกคลุมไปด้วยรอยสัก แต่รอยสักไม่ได้เป็นสีดำ หากวังหลินอยู่ที่นี่คงจดจำคนผู้นี้ได้ ปรมาจารย์น้อยเผ่าละทิ้งอมตะ ข้าขอทักทายจูเฉียนจื้อก้อนเมฆทิศใต้มีคน3คนเดินออกมา ทั้ง3ยืนเผชิญหน้ากับจูเฉียนจื้อ2ใน3คนอยู่ในสภาวะดวงตา พวกเขามองจูเฉียนจื้อ อีกคนเป็นสตรีนางงดงามมาก สตรีผู้นี้เป็นบรรพชนระดับ3แห่งเผ่าละทิ้งอมตะ และ2คนนี้คือวิญญาณบรรพชนของเผ่าเรา ฝั่งก้อนเมฆทิศเหนือ ยุนเฉียนจื้อก็เดินออกมา ศิษย์พี่ จูเฉียนจื้อก็พูดว่าข้าควรเรียกเจ้าว่ายุนเฉียนจื้อหรือว่าบรรพชนระดับ2ดี จูเฉียนจื้อก็เลยบอกว่าช่างมันเถิดศิษย์พี่เรียกข้าอย่างไรก็ตามที่ท่านต้องการ พวกเจ้าทั้งหมดมากันแล้ว บรรพชนระดับแรก ท่านหมอผี11ใบไม้จะออกมาด้วยหรือไม่ จูเฉียนจื้อพูดขึ้น ลำแสง5สีรวมตัวกัน ร่างโปร่งแสงก็ปรากฏ จูเฉียนจื้อ บรรพชนระดับแรกดูธรรมดาแต่ว่ามีเพียงแค่ฝ่ามือเดียว กลับทำให้ ชูหยุนเฟยหวาดกลัว พลังอำนาจคล้ายคลึงกับเซียนขั้นเทวระดับปลาย บางจังหวะก็เหนือกว่า ยุนเฉียนจื้อเอ่ยว่าศิษย์พี่เป้าหมายของเราไม่ใช่การทำลายดาวซูซาคุแต่เป็นการหาทางที่เราจะอยู่ร่วมกัน หากท่านสัญญาว่าจะส่งผลึกดาวเซียน เราจะหยุดสงครามนี้ เราจะแบ่งดาวออกเป็นครึ่งส่วนและไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีก จูเฉียนจื้อก็หัวเราะเยาะ หากไม่ใช่ว่าพวกเจ้าทั้งหมดกลัวข้าจะทำลายผลึกดาวเซียนเจ้าคงโจมตีไปแล้วโดยไม่เสียเวลาพูดเรื่องไร้สาระแบบนี้ โอหังบรรพชนระดับ5พูดขึ้น จากนั้นเขาชี้ไปยังรอยสักและพูดว่าผนึก รอยสักเริ่มเปล่งแสง และพุ่งเข้าหาจู้เฉียนจื้อบรรพชนระดับ5รู้ว่าจูเฉียนจื้อแข็งแกร่ง นี่เป็นเพียงการทดสอบเท่านั้นดวงตาจูเฉียนจื้อเปลี่ยนไป เขาไม่ได้โต้ตอบกับมีแสงสีทองปรากฏรอยสักเกิดเสียงแตกพร้อมกับรอยร้าวขณะเดียวกันสีหน้าบรรพชนระดับ5เปลี่ยนไป จุดสีแดงโลหิตปรากฏที่หน้าผากเลือดก็ไหล บรรพชนระดับแรกก็รีบเข้ามาเขายื่นมือออกไปนำเข็มทองออกมาทว่าจังหวะที่เข็มปรากฏมันกลับหายไป จูเฉียนจื้อเคลื่อนไหวด้วยสีหน้ามืดมน เคลื่อนไหวเร็วกว่ายุนเฉียนจื้อและบรรพชนระดับแรก ผนึกซูซาคุโจมตี ขณะที่ปรากฏตัวอีกครั้งเขาชี้ลงมาจากท้องฟ้า ท้องฟ้าเริ่มมืดเปลวไฟจำนวนมากเริ่มล้อมรอบเปลวไฟปกคลุมทุกอย่าง นอกจากจุนเฉียนจื้อและบรรพชนระดับแรก ทุกคนก็ต่างรีบถอย ในเวลาเดียวกัน ฟีนิกซ์เพลิงตัวหนึ่งออกมาจากร่างจูเฉียนจื้อ มันร้องคำราม พร้อมกับปีกที่โบกสะบัด บรรพชนระดับแรกพุ่งเข้าหาท้องฟ้า ร่างกายเริ่มปลดปล่อยแสงสีดำ จากนั้นยกมือขึ้น ต้นไม้11ใบไม้ก็ปรากฏ หนึ่งในใบร่วงลงมา และลอยเข้าหาตำแหน่งที่เขาชี้ โอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ